何回もやる やる。
Okay, today we talk about possessive adjective, okay? What's about my?
My
My bag.
bag, my bag, my bag.
What is it?
กระเป๋า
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 and then my.
ของฉัน
うん。
Yeah. Is it your bag? กระเป๋าis it your bag? กระเป๋าของคุณใช่ไหม
ですか。うん、あと、ま、あ、これは、ん
กระเป๋าของคุณใช่ไหม Is
あ、
it your bag?
ですか。あ、ใช่ใช่ใช่うんこกระเป๋าうんของฉัน
ใช่ เออ
うん。
Is it her bag?
อืม
กระเป๋าของลีน่าใช่ไหม
まあนี่なのですか。ไม่ใช่กระเป๋าของฉัน
เออใช่แต่มันเป็นกระเป๋าของฉัน
แต่ มันเป็น
กระเป๋า
กระเป๋าของ
ใช่
ของฉัน
วาตาชิ
ของฉัน私の
วาติวาตาชิโนะอ๋อ
ของฉันค่ะ
ไม่แต่มันเป็นกระเป๋าของฉันพูดใหม่สิ
もう一回言って。
ไม่เท ไม่เท
手。
แต่บะ
เท มันเป็นกระเป๋าของฉัน
Yeah, yes, it is.
เทมันเป็น
อ่า
มันเป็นกระเป๋าของฉัน
Yeah, excellent, very good.
うん。
Yes, it is my bag. Okay. โทรศัพท์ของลีน่าใช่ไหม It is telephone of Lina or Lina telephone.
ไม่ใช่
อ่า
โทรศัพท์ของฉัน
うん。
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่กระเป๋าของลีน่าเออไม่ใช่โทรศัพท์ของลีน่า
リナのですか。
No, it is not telephone of Lina
リ ナのですかって言われたらリナのじゃないです。
but แต่ but เนี่ย
เท
แต่
มามา
違う違う、手は、
แต่ว่ากัน
違う違う。まずは、それ、リナのですかって聞かれたらば、リナのじゃないですってまず言う。
いいえ。あ、
そして私のですって答える。
ไม่ใช่
うん。
โทรศัพท์ของ
ลีน่า
ลีน่า
อ่า
うん。
เท
で、
อ่าเออ
ไม่มันเป็นโทรศัพท์ของฉัน
โทรศัพท์ こちゃん、そう。
เออ excellent excellent เยี่ยมมากฮะ <laughs> เคียโก
そうか、否定して。
<laughs> ช้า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 
Thank you.
เออช้าช้าโอเค <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้าช้าslowly, slowly.
Thank you ค่ะ
Okay, how about friend?
Friend, friend.
เป็น ผู้หวัง
My friend เพื่อน
ผู้หวัง
ผู้หวังผู้หวัง友達ผู้หวัง
อ่า my friend.
My friend 友達
How you say?
ผู้หวัง
ผู้หวัง
คนฉัน私の友達。
私のของฉันอ่ะ
ของฉันอ่ะ
โอเค
โอเคโอเค
อ่า
ผู้หวังของฉัน
โอเค my friend. Your friend, what about your friend?
Your friend あなたの友達
あなたの友達。
อ่า
あなた
เพื่อนまずเพื่อนが来るね。
不安不安ไม่ช่าง
ฮะ
ของคุณ
คงช่างอ่ะคงคุณ
เนี่ย your friend เพื่อนของคุณเนี่ย
あなたの。
อนาตวะ
あなたは
อนาตวะ your ของคุณใช่ไหม
ใช่
あなたは
เออ
あなた
อนาตะ it mean your อันนะเพื่อนว่าไงภาษา
あなたのあなたเพื่อนเพื่อนเหรอเพื่อน友達
อัน อ่าอ่า
คง
อาอนาตันอันอันอาตโม
あなたの友達
อนาตโนโทโม
คุณ
友達
อย่าเพื่อนของคุณ your friend
不安คงคุณ
เพื่อนของคุณ
不安คงคุณ
โอเควาตาชิโนวาตาชิโน
友達。
โตโมดาชิ my friend ภาษาไทยmy friend
不安คงคุณ不安คงช่าง
เพื่อนของฉัน
ฉัน 不安คงคุณ
โอเคโอเค เพื่อนของคุณ
不安คงช่าง
her friend her friend
あなたのじゃなくて
her friend
彼女の
彼女
her friend
不安
เพื่อน
คง
ของเขา
เขา
เพื่อนของเขา yes
友達。
นะเข้าใจไหม
も
<laughs> ไม่เป็นไรช้าๆนะslowly slowly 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 easy take it easy นะ ชิเอโกะชิเอโกะเป็นคนสวยที่สุดในเมือง เป็น Miss อะไร Miss Japanese Miss Universe Japanese <laughs> สวยสวยลีน่าก็เป็น Miss Universe Japanese
うなあ。